ฟานฟานจิ๋วครับฟานจิ๋วครับ เออ เออ
อย่าอย่านะ
อืม
ตายเถอะ ไอ้ยอ
มาเด้อมาเด้อใครไปหาแม่วาดมาเด้อ
เรามาถึงท่าน้ำแล้วนะครับเราจะพางามโชคไปอาบน้ำกับควานจิ๋วนะครับผม โอ้ยวันนี้ไม่ได้เอาเสื้อชูชีพมานำเนาะโอ้ย
มามี
โอ้
จับหูน่ะละจับหูสองข้างนะลูก
เออ เออ ฟานฟานจิ๋วครับฟานจิ๋วครับ เออ เออ
อย่าอย่านะ
อืม
ตายเถอะ ไอ้ยอ ฉันจะจมน้ำ
เออ
ดู พ่อช่วยหนูด้วย
จับหูทั้งสองข้างนะลูกจับหูน้องทั้งสองข้างอ่ะ
อุ้ย อุ้ยตายเถอะ ช่วยด้วย เราจะเล่นแรงมาก โอ้ยตายเถอะ
ถูกใจเขาเนาะถูกใจเด็กน้อยเลยว่ะ เออ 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 เออ
เอ้ย เกาะหลังนั่นพ่อ
หัวด้วย
ดูแล้วปูเป้กับน้องงามโชคมีความสุขนะคะได้เล่นน้ำ มีความสุขทั้งพี่ทั้งน้อง อ้าว จัมโบ้ จัมโบ้นะคะจัมโบ้ จัมโบ้เห็นพี่เสีย พี่เสีย พี่เสียอาบน้ำ เล่นแรงเล่นแรง
เออเล่นแรงว่ะเออ เออ ถึงใจแล้วถึงใจเขาเออ
เออ
โอ้ให้ตายเถอะ
เออ
โอ้เฟ่ตก
ตกแล้ว
ตกแล้ว เฟ่แพ้แล้ว
ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวแล้วพี่เป้ไม่ไหวแล้วว้าย ปีโป้สะบัดน้ำใส่แม่เลย โป้กับจัมโบ้นะคะ เอ้ยน้ำลึกนะเป้ไม่ต้องไปหนูเล่นตรงนี้ลูกเดี๋ยวน้ำลึก น้ำไหลด้วยนั่น โอ้เห็นตะตูด <laughs> งามโชคแกล้งพ่อเนาะ <laughs> เอาอะเอาอะ นั่นน่ะ
พ่อแกล้งงำโชคงำโชคก็แกล้งพ่อเนาะ
ใช่ ชอบแกล้งเขาดิ
ใจเนาะอ้า อ้า อ้า
มีเสียงกบด้วย
เรือไม่ได้จะกุ้มให้
เป้มาละ
เอ้ยอ่ะ
พ่อหายพ่อหาย ขึ้นแล้วเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะวิ่ง ว่ายน้ำแข่งกันนะครับโอ้นะครับใครจะถึงฝั่งก่อนนะครับ อ้าวเตรียม เตรียม เริ่มเตรียมสตาร์ท เอา เร็ว ยก ยก ไปเร็วเร็วสิ
มาเด้อมาเด้อใครไปหาแม่วาดมาเด้อ
หนึ่งสองสามไปเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยเทงามโชคอ่ะ
งามโชคได้ก่อนแล้ว
เทงามโชคอ่ะ
พ่อเหนื่อยแล้วหอบแล้ว
เทงามโชคอ่ะ
แพ้ละแล้วไหนล่ะไปไหนแล้วล่ะ ไปดูแล้ว
ไปหาแม่เขาวะ เหนื่อยหอบ เออพาหนู
มาเห็นควานนงซุ่มอยู่ตรงนี้นะ
พาหนูเขามารอเฝ้าไม่วาสนา
กำลังเปิดคารา กำลังเปิดฝาคาราบาวเลยครับ
โอ้เปิดฝาคาราบาวครับผม
โอ้เปิดฝาคาราบาว
โอ้คาราบาวฝารวมครับผม
น้องน้ำโชคมาพอดีครับ
งามโชคมาพอดี
ยกคาราบาวให้ครับ
โอ้ ฝารวมครับผม
ไปเลย
เขาไปหาแม่เขาครับไปตามไปดูเขาหาแม่เขา
ไปนู่นแล้ว งามโชคไปหาแม่วาดแล้ว
เห็นอย่างนี้เขาก็ติดแม่เขานะครับ
ไปแล้วนะคะดุบดับดุบดับไปแล้วนะ
โอ้ คลิปนี้สนุกมากเลยนะครับ งานโชคนานๆได้มาเล่นน้ำทีนึงครับ ไหนล่ะแม่
ดูสมุนเขาก็โอ๊ย
ไหนล่ะแม่
แม่หนูอยู่ไหน
นี่ไงแม่ โอ้แม่กำลังเล่นดินเลย
โอ้ย เดินตามแม่ โอ้ถูกันแล้ว อะไรจัมโบ้จัมโบ้หอบเลยจัมโบ้เล่นน้ำเหนื่อยเหมือนกันเหรอ
เราก็หอมเหมือนกัน อุ้ยนั่น
ไม่วาด ไม่วาดโยนดินใส่ปีโป้นะคะ นี่อาบน้ำมา มาปะแป้งข้างบน
เราก็จะให้เขาอยู่ตรงนี้ครับติดติดแม่น้ำเลยครับ ติดท่าน้ำเลย
นี่ติดแม่น้ำเลยนะคะ
เดี๋ยวแม่กับแม่กับลูกวันนี้
เป็นไร
เดี๋ยวมีร้องลั่นนะ
<laughs>
มีแต่ ตัวปวดเลย แม่ก็ปวดนะ
เออเอา
ไม่ใช่ว่าไม่ปวดนะ
เอาดูเอาตูดถูลูกแล้วทีนี้เอา
นั่นแม่นำลูกแล้วเอา แม่นำก่อนแล้วเอาเอาแม่พักก่อนแล้วเอาหางชี้ก่อนแล้วเอา นั่น
อ่าเสียงใบวาดนะคะนี้
ไม่ใช่จะเล่นกลบ่วันนี้แม่ลูกคู่นี้
เล่นกลเอินฝนบ่
เหมือนก็เหมือนเราข้ามฝั่งไปทางนู้นนะครับถ้าเราข้ามฝั่งนู้นเนี่ย เราจะ เอาไว้กับแม่ลูกเนี่ย เขาก็เล่นกันครับเล่นทั้งวันเลย จนแบบคนหาปลาหาปูหาเห็ดเนี่ยเขาแตกตื่นกันหมดครับแล้วพาน้อยก็ต้องไปแยกออกจากกัน แล้วก็แล้วก็ไปเอาโซ่ผูกไว้ครับผม งั้นไม่ได้ครับวิ่งได้กันทั้งวันนี่ถ้านี่จะปล่อยไว้สัก สักพักหนึ่งนะฮะ เราจะเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวจะแอบมาดูว่าจะเป็นยังไงเนี่ยแม่ลูกสองสองแม่ลูกนี่ ไปไว้ด้วยกัน อ๋อเหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อยไปกิน อืม อ่ะเดี๋ยวเราก็จะปล่อย งามโชคกับแม่ไว้ตรงนี้เนาะ ล่ามเฉพาะแม่นะงามโชคปล่อยไม่รู้จะวิ่งลงน้ำเองหรือเปล่า นั่น นั่น สงสัยจะวิ่งลงไปเล่นน้ำเองนั่นเองเลย
เห็นน้ำแล้วเด้นี่เห็นน้ำแล้วเด้นี่
เออ มองมองทางก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะปล่อยงามโชคกับคุณแม่ไว้ อ่าสองต่อสองเนาะเดี๋ยวเราก็จะกลับมาดูอีกรอบครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Ole Fc Thailand ด้วยครับ สวัสดีครับ